เมื่อนี้ก็ได้มาหาเป็นรอบที่สองนะสฉตายเนาะ mm hmm. กำลังจับว่ามาถ่ายคลิปเปิดใจเห็นเจ้าในเมื่อนั้นเนาะก็คือยังมีคนเขามาโอมาลมอยู่เนาะ mm hmm. แบบยังมีอยู่ว่าเฉตายแบบคนที่แบบเจ้าเล็งไลยว่าเออคนนี้แต่คิดว่าใช่จะ yeah, <me> you know. <laughs> มีอยู่เนาะมีอยู่เนาะอืมเพิ่นอายุป,ประมาณจะปีหูปะประมาณสี <laughs> <laughs> <im itation> ่สิบปัยสี่สิบปลายโอเคอยู่ปะโดย <laughs> เปิดผ่ามามเมื่อนี้ก็มาพบมาพอ,อกันอีกแล้วเนาะ

เป็นผู้สาวโสดคืออ๋อสาวโสดลูกซองเคยผ่านการแต่งงานเนี่ยบอดิบด้อยเนาะโอ้คือไว้ลูกซองก็ต้องลูกซองก็คือผ่านการแต่งงานที่เรียบร้อยเลยเนาะอ้าวกระทับนี่แหละเนาะเธอเอฟซีกม่เคยคือเราเราก็ยังโบว์ฮัวนะโดยแมนแตงเจ้าเนี่เปิดใจมาลายมื่อแล้วก็สไตล์อะไรแจ็คมื่อแหละเมื่อสามสเนาะแล้ สามมือนี่แหละสามมือบอกสาวหน่อยจื้กันเนาะจังหวะนี้เราไปประมาณสองสามมือหลังจากเปิดใจนี่มีคนเข้ามาอยู่บก็มีเนาะมีอยู่จะคนสไตล์กหลายอยู่หลายคนอยู่พอสมควรเนาะแต่ว่ามีแล้ว่าคนที่าพิเศษในใจแบบเป็นเ่งเลยนี่ยังเลือดอยู่เนาะในเลือดอยู่คือเอาว้เนาะในการที่เราเปิดใจนี่เนาะแล้วเาก็สี่ห้าคนที่ว่าเข้ามาอยู่ในชีวิตเ่าก็ต้องหาคนที่แบบดี อ,อ่าเลือกแล้วเอาแบบเอาอ่างไงเสียคือเราเคยผ่านการแต่งงามนะมาแล้วเราก็อยากให้พวกคนที่ว่าดีกว่าเก่าซะเนาะคนที่เก่าเพราะทางชาวใตน้นี่หนุ่มทา้งในก็สก่วนใหญ่กับฝั่งไทยเนาะฝั่งไทยต่างประเทศมีบ่ยังบ่ยังบ่มีหนุ่มไทยมกักอยู่บ่อาไตายก<ะ>ัมัมกเลยเนาะ <laughs> <laughs> ตามบ่มักหักบ่กะมักหักอยู่เลยเนาะตั้งคุยแต่ว่าอ่อลมได้คุยได้แต่ว่าสิเป็นพิเศษอ่าเป็นเจ้าของหัวใจยังบ่มีเนาะยังบ่มีก็ือวาเนาะกะบไปก่อนเนาะแม่นเบิ่งกันตก่อนในการที่เบิ่งกันไปนี่ใช้เวลาจักเตือนซะตายนั่นเติบนะดนเติบเติบนใจว่าอะไรบ่อยากบินใจไว้ปานไดในการเจ้าเลิกรากับผัวนี่ดนละบ โดนเตบโนเติบเลยเนาะโอ้อยู่น้วยกันกับคนเก่านี่พ่อของลูกนี่โดนจากปีสองสามปีสองสามปีแล้วโอ้ยลูกสาวตายนี่ผู้หญิงคือผู้ชายผู้ก็ผู้หญิงผู้ที่สองผู้ชายโอ้ลูกสองคนผู้ก็อยู่จากปีแล้วห้าหกปีห้าหกปีผู้น้อยได้จ้ะปีปลายโอ้ปีปลายโอ้ผู้ชายเนาะเออก็คือว่าเลี้ยงลูก คนเดียวแม่เดียวเดียวกับแมนทั้งเจ้าอยู่น้ากัน ừ ừ กับพ่อแม่บ่กเลยว่าอ,อยู่น้ากันแบบแต่เจ้าอยู่กับแม่อยู่กับแม่โอ้โดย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 ก็ค oui, ือวเนาะทั้งฝันก็เป็นแม่เดียวเดียวเนี่ยเปิดใจมาเนี่ยกลายหมื่นแล้วแต่ยังม,มีคนพิเศษในใจอยู่มีอยู่เพราะตายแบบคนอยากมาหลดมาเทียนลำเจ้านี่ก็มีอยู่เนาะจากคนอยากมาหานี่หล <c oughs> ายอยู<ๆ>่ขยับมาแบบไงนะกูลายคนเยอะบิ่งตัวจริง อโอ<ห>้ทางเจ้าตอบผนไปไหน,น,นได้ซะกะสะดวดก็มาเนาะยินดีตอ้อนรับมาบ่งตัวจริงกันยังดีเ<ห>อําดำด้วยแหละลายดึงงานก็นมาเห็นกันตัวจริงกันเนาะ<ห>มีอย่านคือความมาจากมือว่าในข้อความแบบว่าในการที่เราไปใส่ซีวิตหรือว่าอยากมาเอา่เห็นกันตัวจริงนี่มันก็ถือว่าเป็นดีอีกอย่างหนึ่งเนาะแต่ในการที่ชิมาฮาเฮานี่เขาก็ต้องอ่นัดกันก่อนนะสไตล์เนาะ เออสิได้แบบว่าเออสิได้เตรียมเต็ียมนี้มาไว้ถาฮะนะในการที่ผู้เ่าเขามาหาเจ้านี่นะอายุเพิ่นหลาย่ําใด้ก็ประมาณบางคนกับสี่สิบเนาะบางคนก็หาสิบโอ้หลักๆก็คืออานโยหาสิบสี่สิบหาสิบเนาะอ๋ออยู่สามสิบสิบเนี่ยบ่มีสามสิบเนี่ยบ่มีเลยมีแต่รุ่นอ่าชูงไวยเนาะโอ้แต่าทางเจ้าก็สามารถโอลมได้ ได้คือเก่าโอ้โอเคยู่เนาะอายุได้ก็เนาะจตายไม่เหนลายกับโบเป็นยังดอกลายแต่อายุเพิ่นที่เชื่อเนาะทางจะตายในปัจจุบันนี่เห็ดวิเห็ดงานอยู่ใส่กะเห็ดน้ำพ่อเนาะลงไปควาซีนควาไข่น้ำพ่อโอ้ทางเจ้าคาขายอือเป็นของเพื่อนเป็นผู้สาวคาขายซีนขายปลาโอ้ขายทุกมือเ่ราจะตายมือขายอยู่ใส่สระอะ ตลาดตลาดจีนเท่านี้บ่แม่นเฮาบ่ได้ขายแบบเฮามไปควายเขาจมสิโอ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 คือจังเป็นเดี๋ยวว่าคนจงเดีคือทางชาวราวเนีอยากไปขายกับสร้างเพคนได้คือเฮาเอามาแผลเป็นตัวละกะขายเลยเนาะส่งลูกเทียนโดยโดยโอ้ตื่นแต่ดึกได้ไหมเนาะแต่สิบเอ็ดโมงกลางคืนเนาะอาหารโมหกโมงเช้าก็มานอนอืมอึดเนาะในการที่นอนนี่โหบ่ได้เลยเนาะ บางบางแบบว่านี่ได้เฮาต้องกังเวทต้องนอนนี่เนาะนอนแหละเราเจ้าเลยประมาณชั่วโมงหนึ่งอก็หลุดมาอาบน้ำทั้งเจ้านี่เห็ดอาชีพแบบนี้มาหลายปีแล้วบอหลายปีเลยเนาะก็คือว่าโอ่าแบบว่าชิ้นเลยเนาะในการที่เอาเห็ดแบบนี้นอนแบบนี้ฮะนะอะไรคือทั้งสไต่ก็เลยอ่าหลังจากที่เลิกลากับพอของหนูแล้วก็เลยมาเปิดใจบิ่งเนาะทั้งเจ้าทั้งเจ้านี่ได้แบบ อ่าลักๆักแบบเนี้ยเล่งๆไ้อยู่บ่แบบเอานมทั้งได้บ่แบบนี้นะแกบ่เล่งๆเนาะก็มึงไปก่อนอะนะมึงทั้งได้ถึงใจนมทั้งได้ก็ได้แล้วแต่เนาะขอแต่โอลมกันเข้าใจและหักในจริงที่เ้าเป็นเนาะหักไปลูกห้ากว่าสั้นๆเนาะหลักๆกกันเนาะโดยโดยทั้งอ่าลูกของชาวตายนี่ผู้น้อยเพื่อนได้กินนมยังจ้ะ กินนมกัวแดงเนาะกินนมกลางัวแดงเอ้าปีปลายเนี่ยกินนมกลางัวแดงแล้วโอ้คือมาหายกินไรเถอะอุ้ยจะไล่แม่ได้ลือมดอยู่น้ำนะอ๋อก็เลยหายกินนมกลางัวแดงเอาเนาะนมเสริมโดนนมเสริมเขาบอกกินนมพงษ์ตะไบอกหน่อยเลยกินแตงแตงโดนะโอ้โอ้โอ้โดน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 เอาไปเนาะทางหลวงคนกะ กินนมกังกูแดงเอ้าทำชาละน้อยมียังไงบอกตรงนีมชาละน้อยจกบมบึงยังไงขบมึงบุงเนาะแกเมื่อนี้ก็ได้มาหาเป็นรอบที่สองนะสฉตายเนาะกําลังจับว่ามาทายคิดเปิดใจให้เจ้าในเมื่อนั้นเนาะก็คือยังมีคนเข่ามาอารมอยู่เนาะแบบยังมีอยู่ว่าเฉตายแบบคนที่แบบเจ้าเลงไปว่าเออคนนี้แต่คิดว่าใช่แกมีอยู่เนาะมีอยู่เนาะอืมเพิ่นอายุประมาณจะปีหูปะ สี่สิบปายเลยสี่สิบปายโอเคอยู่บอสสำหรับเจ้าออเห็นหน้าเห็นตาเป็นยังก็เห็นแต่ในโทรศัพท์โดยโดยเพิ่์นบ่ได้ว่าอยากมาหาเจ้าบอก็อยากมาอยู่แล้วด้ทางเจ้าว่าแนวใดงจะไต่าตาตาการเสริมดวงก็มาได้ยินยินดีตอนับเพิ่์นเนาะ<ม>โดยคือแบบว่าทางเพิ่์นนี่ก็อ,อยากไล่คู่ชีวิต ก็คือ,อทางสาวใต้ก็เปิดใจหาคู่ชีวิตเนาะก็ลองร่มกันเบิง่ทงทำขาม้จักกันเบิ่งเนาะแบบในการคุยกันนี่นะแบบการว่าการจาของเพิ่นการกระทํำของเพิ่นในทางเจ้าเนี่ยโอเคบ่กดแบบเพิ่นก็บบว่าได้ว่าใส่เดีอยว่าเสียบชีเให้เราว่าแอ้โดยเพิ่นก็หู้อยู่ว่า,วาทางสาวตา้ในมีดูหูลนะ เพื่อนก็ได้ถามไทยแบบเกี่ยวกับครอบครัวเจ้าอยู่ปะดูได้ทางซาตานโอเคบ่แบบว่าเออมีคนเขามาถามแบบนี้นะก็โอเคเนาะดูโอเคอยู่เนาะอืมคืออ่ามืาอนี้ทางซาลน้อยมากะด้อ่าทางอ่านเพื่อนเนาะก็ให้ทางซาลน้อยนี่เป็นเป็นสื่อกลางให้เนาะหรือว่าเป็นตัวแทนเพื่อนเพื่อนก็เห็นลูกเจ้ากะยังกินนมเนาะ ก็เลยว่าเออให้ซื้อให้ทางซาลาหน่อยซื้อนมมาให้หนึ่งแก๊สเนาะกินได้ประมาณจักเมื่อบอชตายแก๊สหนึ่งนี่กินได้ประมาณจักเมื่อเอามาตั้งไงเนี่ยบอชรับหนักซับยังบูเนาะยังไม่เคยซื้อเป็นแพ็คเนาะยังซื้อเป็นแก๊สัต่เพื่อซื้อแต่เป็นแพ็คนี่เดินนมด้วยพี่น้องเ่ฟซีแต่ลายเด้อโดยก็เป็นอ่า คนคุยของสาตายไหละ่บุว่วสาตายนี่สีพิจารณาเพื่อนราชิคิดกับเพื่อนแบบไายเนาะแต่คือเพื่อนกับแบบว่าอยากซอยเดือดเจ้าหันนะเป็นเห็นว่าหาเงินเลี้ยงดูคนเดียวเนาะก็เลยว่าอ,าอยากสือนอมซอยเดากํำกวหมหู้จักกันกนเพื่อน,นว่ะเจากก้ากะลองลองเบิงเนาะสาตายเนาะลงพิจารณาเพื่อนเบิงว่าทางเจ้าในสีโอเคอยู่บอกกับเพื่อนดีใจเพื่อนก็ดีอยู่บ้าดีอยู่เนาะ ตามลมโดยโดยเพิ ộ, nó, nó ộ, ่นได้บอกอยู่ว่าเพิ่นชีซื้อนมให้นี่กะบอกอยู่เนาะแล้วเพิ่นว่าอยากบอกว่าไหนเพิ่นอยากเซอร์ไพรส์อะไรโดยโดยอยากเซอร์ไพรส์ หรือว่าสิเป็นนมคนเียวมันร่มนีิบอปันซื้อหายโลนมคนใดหรือเราจะตา์เราทัพย์ส่วนว่าคนใดเนาะหรือมีหลายคนที่เป็นได้บอกว่าเดือยว่าได้บอกอ๋อเนาะเออทรัพย์ส่นเนี่ยว่าสิว่าเป็นคนใดได้เนาะซื้อหายนี่ก็ได้เอาหยกเพิ่นเลยเนาะกะเพิ่นจะชิบูแหละคนของใจเพิ่นอะไรเนาะกับเชวัฒน์เมนกับหาแบบให้เจ้าคบหากับเพิ่นแบบนี้นะเจ้าพอสิคบได้อยู่บ่ กได้อยู่นะได้อยู่เนาะเพิ่นหักจริงหวังแต่งไหมป้าเออช่มาแต่งไว้แต่สารน้อยเอฟซีเจ้าใจโหด่วาอก็คือแบบว่าเพิ่นเพิ่นหักจริงฮะนะแล้วบบแต่ว่าการที่แบบว่าสมมติว่าเจ้าเป็นจูเป็นแฟนกับเพิ่นเนาะเพิ่นก็สามารถดูแลเจ้าไายฮานาสไตล์เพิ่นได้ว่าอยู่บ่ว่าเออแบบ คุยกันสองคนนะเพื่อนได้บอกอยู่ว่าว่าเอออายสีซอยนั่นเจ้าซอยนี่เจ้านะหรือว่าแบบสุดท้าเพื่อนกะไม่อยากว่าเนาะแ้งว่าเพื่อนเองเบิ่งจากการกระทําก่อนเนาะอก็คือการกระทาทางสไตล์เนาะในการที่ผู้ชายเพื่อนเขามาหาเาเนาะเพื่อนอาถามเพื่อนว่าแบบคือคอยหักมักเจ้าคนที่แบบว่าหักบอกหักเนาะกับคนบอกบอกหักแต่ว่าเพื่อนใส่การกระทําในทางสไตล์ชี้เลือกเนี่ย โดยหนึ่งไปนี่แหละเนาะค่ะตื่นเช้าคืนไปก่อนใช่ไหมกัีเลือกไปเนาะโอ้กันฉีเลือกผูกอ่ะใส่กันกระทํากับยันยันบกหักรูปฉีดเลือกทางผูบกหักกับยันที่บกหักเนยเบิ่งไปเปิดซองซะเนาะเปิดกว้งเลยอือด้วยเนาะอุ้ยเลยซับเคยเหม่ยโยโบดโดยด้วยนะแต่แบบว่าหอดอยู่มาสิบคนเสีตาย กับบ่ฮอดเนาะบ่ฮอดเนาะอืมจะตั้งได้ลายยิงตั้งไม่ได้เนาะเพราะว่าเมื่ออื่นสิไปเปลี่ยนตัวซับใหม่เนี่ยออาเพิ่นบ่มีลายเลยเสมอมีแต่ฟิตเลยโอ้สมเป็นเพิ่นก็เป็นภาษาลาวเลยต้องเซดิ้งให้เลยอ๋อันนี้คือบ่เปลี่ยนให้เราล้วจสิไปเอาซับหน่วยใหม่นะโอ้จีบเปลีกล่องใหม่เลยมื้ออื่นนี่โอ้คิดไว้ว่าว่าสิเอาราคาเท่าไรเท่าไหรกั ก็เพ่งแต่งเนาะตามงบก็อะไรประมาณพอได้ใช้ได้โทรได้เนาะหน่วยหน่วยนี่มันอยากข้างคืออะไรหน่อยโทรหาในหครับันได้เนาะอยาบอแม่นความเนาะโทรได้ยินเออคอยบอาเอายังอยู่ใส่นี่กักอยู่คอยขี่บอเจ้าเหตุไปช้างอยู่แท้แล้วขับรถมามันอยากได้ยินปันไดคุณดูว่าใส่โดนพวกเขื่อนนี่นะ เดินเตะเลยนะโอ้แม่ในในการที่เฮาสิเปิดใจแล้วก็โทรซับเฮาห่างโทรหากันยากใช่ไหมมันเป็นอันโฉดใจฆ่สิบอกหักผาผูใช้เวลาไปอวันสิบวันที่ยังบอกคนอื่นเลยก็ไม่ได้เลยนะโทรขับไปหักแล้โดยชื่อเองว่าจะตายโดย่มีผู้บ่าวซื้อให้ สือเองเนาะซัพพอร์ตตัวเองตัวนี้ยังซัพพอร์ตตัวเองไปก่อนเออแต่ว่าก็คือก็คือวอยละหาเงินก็คือวอรยอยากซื้อเป็นอ่าสิ่งใดสิ่งหนึ่งอทั่วทั้งทรัพย์ก็เป็นของคนตัวเองเพื่อหาเงินนะครการหมวนซืบแล้วว่ามีมีกำลังใจไปหาอีกเนาะเลยไม่ต้องหาแบบเงินไล่ต้องซัพย์มาแหละขาดมาได้อ่นะเพราะว่าพอโทรปุ๊บกลางคืนกันแล้วทุกอย่าง เงินตรงโทรปุ๊บทุกเมื่อกันแล้วโทรปุ๊บนะเพราะว่าภยซาต้าโทรซาไปซ้ำคัญที่สุดเัาหนังซ้ำคนนกรกข้ามเจเตี๋ยแล้วก็ว่าปุ๊บอายุกันโอ้โอ้ทางเจ้าเลยคือมีเคยมีซานเป็นของต Adams, ัวเองเลยเนาะยังยังอยู่น้อแม่อยู่อังแต่ปุ๊กก huh? ันได้ไหมบันีปุ๊กอยู่ในห้องโอปุ๊กอยู่ในห้องโอ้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 โดยโดยแม่บุญถือเอานอนคักปดอุบห้องได้ได้กับบริเวณเนาะเออคือแบบ ทางเจ้าชื่อโทรศัพท์ใหม่เืมอเอนี่นะตัางลายเดอรสไตล์เด้อก็มีคนอยากในลายจระเข้ได้ค่ะนะทางเฟซก็ต้องแบบแชร์ดิ้งให้ทุกคนเลยสไตล์เป็นภาษาลาวเลยเป็นเขียนเข้าไปมันบ่ได้นะบางคนเป็นกะพิมโปปิ่งคาร์โบตีเนาะทางเป็นกระสีโปปิ่งตั้งห้าคืออะไรก็คือวอลทางสไตล์ทางเอฟซีของซาเมอร์นี่ถ้าเพินเห็นแบบคลิปซาเมอร์มาไทยมันนี่เนาะถ่ายได้เฟซได้ลายหรือว่า ອ່າເດັກທໍາຄວາມຮູ້ຈັກນີ້ທັງຊາວຕາຍກະຊິອ່າພແຈກູບຫ້ມຈຈດນບໍດປິັນໂຕເອມີ